สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับการติว วิทย์อัจฉริยภาพครั้งที่1นะคะ เนื้อหาก็จะเป็นดาราศาสตร์นะคะ โดยคุณครูดร.ศศิธร เขียวกอนะคะ โรงเรียนพญาไท จะเป็นข้อสอบที่เกี่ยวข้องกับการสอบนานาชาตินะคะ ก็เป็นการรวบรวมข้อมูลต่างๆ แล้วก็เอามาเสริมความรู้ให้กับนักเรียนในวันนี้นะคะจำนวน10ข้อค่ะ เรามาที่ข้อที่1นะคะเขาถามว่าการหมุนรอบตัวเองของโลกไม่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ในข้อใด ตอนนี้เราต้องมีความรู้ว่าอะไรคะ การหมุนรอบตัวเองของโลกเนี่ยมันหมุนในทิศทางใดนะคะ โลกจะหมุนรอบตัวเองจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออก หรือทวนเข็มนาฬิกา การที่มันหมุนจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกเนี่ยทำให้เราเนี่ยเห็นดวงดาวต่างๆ ขึ้นทางทิศตะวันออก และตกทางทิศตะวันตกนะคะ จากนั้นเนี่ยเมื่อเราเห็นดวงดาว เช่นดวงอาทิตย์เนี่ยขึ้นทางทิศตะวันออก จึงกำหนดให้นั้นนะค่ะเป็นทิศตะวันออก เพราะฉะนั้นกอไก่เนี่ยเป็นการเกิดทิศ อันนี้ถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปข้อขอไข่ ประเทศญี่ปุ่นสว่างเร็วกว่าประเทศไทย ข้อนี้ก็ถูกต้อง เนื่องจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันออก มากกว่าประเทศไทยนะคะ เขาก็จะเห็นดวงอาทิตย์เร็วกว่า เพราะฉะนั้นก็จะสว่างกว่านะคะ การหมุนรอบตัวเองของโลกนั้นทำให้เกิดกลางวันกลางคืนนะคะ ด้านที่ได้รับแสงก็จะเป็นเวลากลางวัน ส่วนด้านที่ไม่ได้รับแสงก็จะเป็นเวลากลางคืนนะคะ แล้วเมื่อสักครู่นี้ครูได้บอกว่าอะไรคะ มันจะทำให้เห็นการขึ้นตกของดวงดาวนี้ก็ถูกต้องนะคะ ส่วนข้อจอจานบอกว่าจะทำให้เกิดน้ำขึ้นน้ำลง ตรงนี้ยังไม่ใช่นะคะ การเกิดน้ำขึ้นน้ำลงเกิดจากแรงดึงดูดระหว่างโลกกับดวงจันทร์นะคะ เพราะฉะนั้นข้อจอจานจึงเป็นข้อที่ ไม่ถูกต้องค่ะ ในข้อที่2เขาถามเรื่องให้เราเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างดาวฤกษ์และดาวเคราะห์ ถามว่าข้อใดที่ไม่ถูกต้อง นะคะ นักเรียนก็จะเห็น ก่อนที่เราจะทำข้อนี้คุณครูขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับนักเรียนนะคะ เพื่อให้มีข้อมูลที่สามารถจะทำข้อสอบข้อนี้ได้นะคะ ถ้าเราจะสังเกตความแตกต่างของดาวฤกษ์กับดาวเคราะห์ เราจะดูที่สังเกตการส่องแสงก่อน ถ้ามัน มีการกระพริบเรามองขึ้นไปแล้วมันมีการกระพริบเนี่ย มันจะเป็นดาวฤกษ์ค่ะ ดาวฤกษ์มันจะมีแสงสว่างในตัวเองแล้วแต่ว่ามันอยู่ไกล แสงของมันก็จะเคลื่อนที่ผ่านชั้นบรรยากาศต่างๆ ซึ่งมีความหนาแน่นไม่เท่ากัน เมื่อมันมีความหนาแน่นไม่เท่ากันเนี่ย มันจะมีการหักเหของแสง ทำให้เราเห็นแสงมันระยิบระยับไปมานะคะ หรือถ้าเราจะใช้สังเกตการเคลื่อนที่ ถ้าดาวไม่เคลื่อนที่นะ จะอยู่ตำแหน่งเดิมจะเป็นดาวฤกษ์นะคะ ส่วนดาวเคราะห์จะเป็นดาวที่เคลื่อนที่ บางทีมันจะมีคำว่า planet ที่แปลว่าดาวเคราะห์ใช่ไหมคะ ส่วนดาวฤกษ์จะใช้คำว่า star planet เนี่ยมันมาจากภาษาละตินเนาะ ก็แปลว่าพเนจร คนพเนจรก็คือคนที่เร่ร่อนไม่อยู่กับที่ เพราะฉะนั้น planet ถ้าเป็นดาวเคราะห์บางทีเขาจะเรียกว่าดาวพเนจรนั่นเอง ถ้าเราสังเกตจากการรวมตัวกัน <coughs> เราก็จะพบว่าดาวฤกษ์มันจะ เกาะกลุ่มกันนะ เป็นกลุ่มดาวนายพราน กลุ่มดาวหมีใหญ่ ส่วนดาวเคราะห์มันจะเป็น ดาวที่อยู่โดดๆนะคะ เช่นดาวศุกร์ ดาวอังคารประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นจุดที่เราจะสังเกต อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่คุณครูขอให้ความรู้เพิ่มเติมก็คือ สีของดาวฤกษ์ ซึ่งมันจะบอกอายุของดาวฤกษ์ได้นะคะ ถ้าเป็นดาวฤกษ์ที่เกิดใหม่ มันจะมีพลังงานเนาะ ซึ่งมาจากแก๊สไฮโดรเจนนะคะ ก็จะมีปลดปล่อยออกมาว่าจะมีอุณหภูมิสูงมาก เราจะพบว่าดาวฤกษ์ที่เกิดใหม่ค่ะ มีสีน้ำเงิน ส่วนดาวฤกษ์ที่อายุกลางมาก็คือปริมาณแก๊สไฮโดรเจนมันเริ่มลดลงแล้ว อุณหภูมิก็จะลดลง ดาวฤกษ์จะมีสีขาว นะคะ ส่วนดาวฤกษ์ที่ใกล้หมดอายุแล้วเนาะ แก๊สไฮโดรเจนนี่แทบจะหมดแล้ว ตอนนี้ก็แบบไปใช้แก๊สฮีเลียมอะไรต่างๆแทนเนี่ยนะคะ อุณหภูมิมันจึงลดลงอย่างมาก ก็จะทำให้ดาวฤกษ์เนี่ยมีสีแดง เป็นยังไงคะ ความรู้นี้ก็น่าสนใจเนาะ เมื่อเรามาดูเราจึงพบว่าข้ององูเนี่ยค่ะ ไม่น่าจะถูกต้องเนาะ เพราะว่าบอกว่าดาวฤกษ์อยู่โดดๆ ซึ่งเมื่อสักครู่คุณครูให้ความรู้ว่าดาวฤกษ์มันจะเป็นกลุ่มเนาะ เช่นกลุ่มดาวนายพรานก็จะมีดาวฤกษ์อยู่หลายดวงนะ ที่อยู่บริเวณหัวเข็มขัดนายพราน หรือว่าอยู่ตรงบริเวณอาวุธของนายพราน หรือขาเข่าของนายพราน หรือจะเป็นดาวหมีใหญ่ ก็จะมีดาวฤกษ์หลายดวงเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงเป็นข้อที่ไม่ถูกต้องค่ะ คราวนี้มาที่ข้อ 3 เขาถามว่าวัตถุต่างๆโคจรรอบดวงอาทิตย์ได้ เพราะมีแรงโน้มถ่วง ขนาดของแรงโน้มถ่วงเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งใดต่อไปนี้ ก็มีสิ่งที่มากำหนดให้เรา3อย่างก็คือ 1. มวลของวัตถุ 2. ระยะห่างระหว่างมวล 3. ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของดวงอาทิตย์ นักเรียนทราบไหมคะว่าเมื่อมวลมันมีขนาดใหญ่ขึ้น มันก็จะมีปริมาณแรงโน้มถ่วง มากขึ้น ปริมาณแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดมากขึ้น ระยะห่างระหว่างมวลยิ่งอยู่ไกลกัน แรงโน้มถ่วงก็จะน้อย แต่ถ้ามันอยู่ใกล้กัน มันจะมีระยะ แรงโน้มถ่วงมันก็จะมาก นะคะ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของดวงอาทิตย์จริงไหม ถ้าขนาดเส้นผ่านของดวงอาทิตย์มากก็แปลว่าอะไร ดวงอาทิตย์มีขนาดใหญ่มาก เมื่อมันมีขนาดใหญ่มาก มันก็จะไปส่งผลที่ข้อ1เห็นปะ แรงโน้มถ่วงมันก็จะมีมวลมาก แล้วแรงโน้มถ่วงมันก็จะมากด้วย แต่ถ้ามันมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางเล็ก ขนาดของดวง อาทิตย์มันก็จะเล็กมันก็จะต้องมีแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดน้อยไปเพราะฉะนั้นข้อนี้สิ่งที่ขึ้นอยู่กับแรงโน้มถ่วงจึงเป็นไปได้ทั้ง3ข้อเลยคือมวลของวัตถุระยะห่างระหว่างมวลแล้วก็ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของดวงอาทิตย์นะคะ คราวนี้เรามาข้อที่4ข้อที่4นี่แบบเป็นข้อที่ง่ายๆเนาะระบุชื่อดาวเคราะห์ให้ถูกต้องนะคะอันนี้เป็นข้อสอบระดับเขตนะ ดาวเคราะห์ที่ได้ชื่อว่าเป็นฝาแฝดกับโลกติ๊กตอกติ๊กตอกนักเรียนน่าจะนึกออกดาวเคราะห์ที่มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าดาวมฤตยูอันนี้อาจจะยากนิดหน่อยนะคะ ดาวเคราะห์ที่สวยที่สุดสวยที่สุดดูจากอะไรและดาวเคราะห์ที่ได้ชื่อว่าเป็นดาวสีน้ำเงินและพื้นที่ส่วนใหญ่ปกคลุมด้วยน้ำอันนี้คุ้นเคยนะคะ ดาวศุกร์ค่ะ ได้ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์ที่เป็นฝาแฝดกับโลกเป็นฝาแฝดเพราะอะไรไม่ได้ เป็นฝาแฝดอันนี้เขาดูที่ขนาดค่ะนักเรียนขนาดของดาวศุกร์กับดาวกับโลกเนี่ยค่ะมีขนาดแตกต่างกันนิดเล็กน้อยเท่านั้นเองดาวศุกร์เล็กกว่าโลกนิดหน่อยนะคะแต่ว่าลักษณะอื่นๆมีความแตกต่างซึ่งนักเรียนก็ควรจะใช้เวลาไปดูซิว่า องค์ประกอบของอากาศหรือพื้นผิวของดาวศุกร์เป็นยังไงถ้าเราจะต้องอพยพไปอยู่จะได้ไหมอันนี้เราจะต้องไปดูในส่วนต่างๆนะคะ คำว่าฝาแฝดในที่นี้จึงหมายถึงว่าขนาด นะใกล้เคียงกัน2ดาวยูเรนัส นะคะเป็นดาวที่มีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าดาวมฤตยูนะคะ ดาวเสาร์ค่ะเป็นดาวเคราะห์ที่สวยที่สุดเขาบอกว่าสวยที่สุดเพราะอะไรเขาดูว่ามันมีวงแหวนล้อมรอบนะคะแต่จริงๆนอกจากดาวเสาร์แล้วเนี่ยดาวพฤหัสดาวยูเรนัสและดาวเนปจูนก็มีวงแหวนล้อมรอบเช่นเดียวกันต้องไปหาข้อมูลที่ละเอียดอ่านนะคะแต่ว่าดาวเสาร์เนี่ยวงแหวนของมันใหญ่ชัดเจนแล้วดูส่องด้วยกล้องโทรทัศน์ขึ้นไปเนี่ยก็จะมองเห็นได้ก็เลยจัดว่าดาวเสาร์เป็นดาวเคราะห์ที่สวยที่สุดนะคะ ส่วนโลกของเราอะค่ะได้ชื่อว่าเป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงินแล้วก็มีน้ำเป็นองค์ประกอบนะคะพื้นที่ปกคลุมส่วนใหญ่ของโลกนั่นเองนะคะข้อนี้ไม่ได้ยากมาก คราวนี้เราผ่านไปที่ข้อ5ในภาพเป็นดาวหางชื่ออิคายะเซกินะคะเขาถามว่าข้อความที่เขาให้มา4ข้อนี้ข้อใดถูกข้อใดผิด เรามาดูทีละข้อนะคะดาวหางเป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะอ้าวถ้าเรามาดูระบบสุริยะจะต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างระบบสุริยะประกอบไปด้วย1ดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์1ดวงนั่นก็คือดวงอาทิตย์นั่นเอง2ดาวเคราะห์ดาวเคราะห์มีกี่ดวง8ดวง3ดวงจันทร์บริวารของดาวเคราะห์ทั้ง8นะดวงจันทร์บริวารของดาวเคราะห์ทั้ง8เช่นดวงจันทร์ของโลกก็จะมี1ดวงดวงจันทร์ของดาวอังคารมี2ดวงดวงจันทร์ของดาวพฤหัสมีมากเลยเพราะว่า ดาวพฤหัสนี่มันมีขนาดใหญ่มันมีแรงโน้มถ่วงหรือแรงดึงดูดสูงก็จะดึงดูดดวงจันทร์บริวารได้เยอะนะคะถัดมาก็เป็นดาวเสาร์ก็มีดวงจันทร์บริวารเยอะยูเรนัสเนปจูนก็มีเช่นเดียวกันดาวเคราะห์ที่ไม่มี ดวงจันทร์บริวารก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์นะคะ ถัดไประบบสุริยะประกอบไปด้วย ดาวเคราะห์น้อยนะคะดาวเคราะห์น้อย ซึ่งจะอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะคะดาวเคราะห์แคระจริงๆแล้วดาวเคราะห์แคระนี่มีศักดิ์ศรีเหนือกว่าดาวเคราะห์น้อยเนาะดาวเคราะห์แคระเช่นดาวพลูโต ดาวเซรีสพวกนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นดาวเคราะห์แคระนะคะมีอะไรอีกอุกกาบาตหรือผีพุ่งใต้นะคะก็ หรือดาวตกเนี่ยดาวตกหรืออุกกาบาตถ้ามันตกมันวาบเข้ามาแล้วมันมีแสงสว่างวาบอย่างนี้เราเรียกว่าดาวตกแต่ถ้ามันตกลงมาแล้วเป็นหินลุกไหม้ไปแล้วอะไรอย่างนี้ก็จะเป็นอุกกาบาตนะคะ มีอะไรอีก มี ดาวหางนี่ไงดาวหางก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะเพราะฉะนั้นข้อ1จึงเป็นข้อที่ถูกต้องนะคะคราวนี้มาดูดาวหางหางของดาวหางจะมีทิศตรงกันข้ามกับดวงอาทิตย์ข้อนี้ถูกต้องนะคะหางของดาวหางเนี่ยจะประกอบไปด้วยพวกแก๊สเฉื่อยต่างๆหรือพวกมวลเศษหินต่างๆที่อยู่ในนั้นนะคะหรือเป็นน้ำแข็งแห้งอะไรพวกนั้นจะอยู่บริเวณนั้นทั้งหมดอันนี้เมื่อมันเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ น้ำแข็งแห้งอะไรที่อยู่ในบริเวณของหางของมันน่ะก็จะระเหิด จากของแข็งกลายเป็น แก๊สใช่ไหมแล้วในนั้นมันมีฝุ่นละอองมันก็เลยทำให้เรามองขึ้นไปแล้วมันเห็นเหมือนเป็นฝุ่นมันเหมือนหางมันยาวขึ้น แล้วเมื่อมันโคจรออกไปห่างจากดวงอาทิตย์ไปหางมันก็จะหดสั้นลงเพราะว่าได้รับความร้อนอุณหภูมิมันลดลง นะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคที่เขาจะให้เราคอยสังเกตนะคะ ข้อที่3เขาบอกว่าดาวหางโคจรรอบดวงอาทิตย์ถูกต้องเพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของระบบสุริยะนะคะข้อ4เวลาวงโคจรของดาวหางสั้นมากอันนี้ไม่นะคะขึ้นอยู่กับระยะห่างของดาวหางนั้นกับ ดวงอาทิตย์นะดาวหางบางดวงอาทิตย์บางดวงเนี่ยค่ะโคจรรอบดวงอาทิตย์ใช้เวลา5ปีอย่างเงี้ยเราเรียกว่าดาวหางคาบสั้นเนาะทุก5ปีก็จะเข้าวนรอบมาแล้วมาใกล้ดวงอาทิตย์แล้วแล้วก็วนห่างไป บางดวงเช่นดาวหางฮัลเล่มาทุก 75-76 ปีก็วนเข้ามาทุก 75 ปีก็ใกล้แล้วก็ห่างออกไปแบบนี้ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นดาวหางคาบสั้นในขณะเดียวกันก็ยังมีดาวหางคาบยาวซึ่งมาทุก200ปีแบบนี้ก็มีนะคะกว่าจะวนมาเพราะฉะนั้นเนื่องจากจักรวาลมันมีขนาดใหญ่กว้างมากนะคะอันนี้เราก็จะสามารถตอบได้แล้วว่าข้อ1ถึงข้อ3ถูกต้องตามที่คุณครูให้เหตุผลอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ส่วนที่ผิดก็คือเวลาของวงโคจรของดาวหางนะคะ ต่อไปข้อที่6ดาวฤกษ์มีการเปล่งแสงสีต่างกันเพราะเหตุใด ข้อนี้เมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้เราได้ให้ความรู้เพิ่มเติมนักเรียนไปใช่ไหมคะว่าถ้ามันมี มันเกิดใหม่เนาะมันมีพลังงานไฮโดรเจนมีแก๊สไฮโดรเจนลุกไหม้ตลอดเวลามันก็จะเป็นสีน้ำเงินใช่ไหมพออุณหภูมิลดลงก็จะเป็นสีขาวแล้วถ้าลดมากๆเลยเหมือนกับใกล้จะหมดอายุขัยของมันแล้วก็จะเป็นสีแดงเพราะฉะนั้นข้อนี้ง่ายมากนะคะก็จะต้องตอบว่าดาวฤกษ์ที่มีการเปล่งสีต่างกันก็เพราะว่ามันมีอุณหภูมิไม่เท่ากันนั่นเอง ง่ายใช่ไหม ค่ะเดี๋ยวเราไปข้อที่7ค่ะ ให้ความรู้เราด้วยนะคะบรรยากาศหมายถึงมวลอากาศที่ห่อหุ้มโลกมีความสูงจากพื้นผิวประมาณ 1,000 กิโลเมตรและยิ่งสูงมวลอากาศยิ่งเบาบางลงจนถึงเขตที่เรียกว่าอวกาศ เขาถามว่าข้อใดต่อไปนี้ไม่ใช่ผลเนื่องจากบรรยากาศนะคะ เราไปดู ความรู้กันก่อน อันนี้เป็นภาพบรรยากาศของโลกนะคะภาพบรรยากาศของโลกก็มีตั้งแต่ชั้นโทโปสเฟียร์เนาะที่อยู่ใกล้โลกที่สุดนะคะชั้นนี้จะมีปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เราเห็นฟ้าผ่าฟ้าร้องฝนตกมีเมฆ นะคะมีไอน้ำอยู่มีพายุจะอยู่ในชั้นโทโปสเฟียร์ซึ่งห่างจากโลกขึ้นไปจากผิวโลกขึ้นไปประมาณ10กิโลเมตร ถัดจากโทโปสเฟียร์จะเป็นสตราโตสเฟียร์สตราโตสเฟียร์เนี่ยก็จะเป็นชั้นที่ไม่ได้มีพายุมีอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นชั้นที่เขาไว้ใช้แบบว่าเดินพาหนะ ขับเคลื่อนเครื่องบินก็อยู่ในชั้นสตราโตสเฟียร์นั่นเองนะคะ ส่วนชั้นถัดไปจะเป็นชั้นมีโซสเฟียร์มีโซสเฟียร์เนี่ยจะเป็นชั้นที่ป้องกันไม่ให้พวกอุกกาบาตหรือว่าวัตถุจากนอกโลกมันเข้ามาพอมันเข้ามาในชั้นนี้ปุ๊บมันจะมีการเสียดสีแล้วทำให้เกิดการลุกไหม้ก็จะเผาไหม้เป็นในช่วงของชั้นมีโซสเฟียร์เนี่ยค่ะก่อนที่อาจจะบางวัตถุบางอย่างอาจจะตกมาที่พื้นผิวดินก่อนจะตกมาที่พื้นผิวเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะคะ ส่วนชั้นเทอร์โมสเฟียร์ thermo มันแปลว่าความร้อนเนาะชั้นเทอร์โมสเฟียร์มันจะแบบร้อนมากร้อนจนกระทั่งแบบว่า แก๊สต่างๆมันแตกตัวเป็นอีออนนะบางทีเขาก็จะเรียกชั้นนี้ว่า ไอโอโนสเฟียร์นะคะเมื่อมันแตกตัวเป็นอีออนแล้วชั้นนี้ก็จะใช้ประโยชน์ในการพวกส่งคลื่นวิทยุต่างๆนะคะอยู่ในชั้นเทอร์โมสเฟียร์แล้วชั้นสุดท้าย ก็คือชั้นเอ็กโซสเฟียร์ชั้นนี้ก็จะติดกับชั้นที่เป็น อวกาศและถ้าเลยชั้นนี้ออกไปก็จะเป็นอวกาศและที่แบบยานอวกาศอะไรก็จะล่องลอยแล้วถือว่าพ้นจากชั้นบรรยากาศของโลกไปแล้ว นะคะนอกจากนี้ชั้นบรรยากาศเนี่ยมันจะช่วยเวลาที่แสงจากดวงอาทิตย์มันแผ่รังสีมานะความร้อนมันแผ่รังสีมาชั้นบรรยากาศมันจะช่วยค่อยๆปล่อยความร้อนเข้ามาเรื่อยๆนะมันก็ทำให้โลกของเราเป็นไงไม่ร้อนเร็วในช่วงเวลากลางวันแล้วก็ไม่หนาวเร็วในช่วงเวลากลางคืนเพราะว่าพื้นดินก็ค่อยๆคลายความร้อนแล้วก็ผ่านชั้นบรรยากาศออกไป นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ช่วยควบคุมอุณหภูมิในโลกไม่ให้ร้อนจัดหนาวจัดร้อนเร็วหนาวเร็ว นะคะก็จะเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิต คราวนี้นักเรียนลองดู เขาถามว่าข้อใดไม่มีผล ควบคุมอุณหภูมิของโลกไม่ให้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอันนี้ใช่เนาะ ทำให้เครื่องบินและเครื่องร่อนลอยอยู่ได้อันนี้ใช่อยู่ในชั้นสตราโตสเฟียร์เป็นปัจจัยที่สำคัญที่ทำให้เกิดลมฝนพายุเมฆอันนี้ก็อยู่ในชั้นโทโพสเฟียร์นะคะทำให้แสงจากดวงอาทิตย์เดินทางมายังถึงโลกได้อันนี้ไม่น่าจะใช่เนาะแล้วก็เป็นตัวกลางในการถ่ายทอดเสียงก็จะอยู่ในชั้นอะไรคะเทอร์โมสเฟียร์เนาะที่มีการกระจายเสียงอะไรเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ถูกจึงข้อเป็นข้ององูนะคะ ยังทันนะคะนักเรียน มาถึงข้อที่8ดาวพุธใช้เวลาเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์88วันดาวศุกร์ใช้เวลา225วันโลกใช้เวลา365วัน เขาถามว่าจากข้อมูลแค่จากข้อมูลนะคะนักเรียนเราจะสามารถสรุปได้เลยเวลาเราสรุปเราต้องสรุปจากข้อมูลที่เขาให้เขาบอกว่าโลกอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุดณขณะนี้นะถ้ามีข้อมูลแค่3ดวงจริงโลกมันอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุดเพราะว่ามันใช้เวลาในการโคจรนานกว่าดาวเคราะห์ดวงอื่น ดาวพุธอยู่ใกล้โลกมากที่สุด ไม่รู้ เราไม่รู้แต่รู้ว่าดาวพุธอะค่ะอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดใช่ไหม เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่ใช่นะคะ ดาวพุธมีขนาดใหญ่กว่าดาวศุกร์อันนี้ก็ไม่รู้เพราะว่าข้อมูลไม่ได้ให้มาให้แต่พวกวงโคจรมานั้นข้อที่ถูกต้องถ้าเราสรุปจากข้อมูลจึงเป็นข้อ กอไก่ นะคะ กอไก่ที่เราสรุปได้จากข้อมูลนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะข้อที่9อันนี้ก็เหมือนกันให้ข้อมูลมาแล้วให้เราสรุปจากข้อมูลอุณหภูมิที่พื้นผิวดาวพฤหัสบดีเท่ากับลบ138องศาเซลเซียสดาวพลูโตเท่ากับลบ233องศาเซลเซียสสรุปได้ว่าอะไรพลูโตขนาดใหญ่กว่าดาวพฤหัสอันนี้ไม่เกี่ยวเนาะเพราะว่าอุณหภูมิมันไม่สามารถจะบอกขนาดได้ของดวงดาวได้ดาวพฤหัสมีดวงจันทร์มากกว่าดาวพลูโตข้อมูลนี้ก็ไม่สามารถที่จะสรุปได้แบบนั้นนะคะดาวพฤหัสอยู่ใกล้โลกน้อยกว่าดาวพลูโต ถ้าเป็นเรื่องอุณหภูมิมันน่าจะเกี่ยวข้องกับดาวเคราะห์ดวงนั้นกับใครคะดวงอาทิตย์มากกว่านะคะข้อคอควายก็ไม่น่าจะใช่งองูดาวพลูโตอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่าดาวพฤหัส ถ้ายิ่งใกล้มันก็ยิ่งร้อนใช่ไหมยิ่งร้อนถ้ายิ่งร้อนถ้ายิ่งไกลมันก็ยิ่งหนาวยิ่งหนาวนี่อุณหภูมิติดลบต้องตัวเลขมากๆเพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องจึงเป็นข้อ งองูนะคะจากข้อมูล อันนี้สรุปจากข้อมูลนะคะ ต่อไปมาถึงข้อสุดท้ายละเขาให้เราเรียงลำดับ จากใหญ่ไปเล็กได้ถูกต้องนะคะ ใหญ่ที่สุดก็คือ จักรวาลนะคะจักรวาล เล็กลงมาหน่อยก็คือกาแล็กซี่กาแล็กซี่ที่เราอยู่คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกและเล็กลงมาก็คือระบบสุริยะของเรานั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้คือข้อคอควายค่ะ ค่ะก็มาถึง10ข้อแล้วนะคะคิดว่าวันนี้นักเรียนจะได้ความรู้ใหม่ด้วยแล้วก็ได้ฝึกทบทวนในสิ่งที่เราเรียนรู้มาก่อนหน้านี้ครูเชื่อว่าถ้าเราหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอก็จะทำให้เรามีภูมิมีความรู้มีความเข้าใจในบางเรื่องที่มากขึ้นนะคะ ครั้งหน้านะคะเราจะพบกันในเรื่องใดก็ต้องติดตามนะคะวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ